สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวมมสทุกคนนะคะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ออกกำลังกายภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักสถานที่ออกกำลังกาย และผ่อนคลายกันหลังเลิกเรียนค่ะ สถานที่แรกที่เราจะพาไปคือสนามแดงค่ะ ที่นี่อยู่บริเวณใกล้ๆกับกองกิจการ และเป็นสถานที่สำหรับใช้ในการวิ่งออกกำลังกาย สถานที่ต่อไปคือสนามฟ้านะคะ ซึ่งสถานที่นี้อยู่ใกล้ๆกับอาคารพละศึกษา เป็นสถานที่วิ่งออกกำลังกาย และเล่นกีฬาฟุตบอล โดยรอบสนามฟ้าก็จะมีสนามกีฬาต่างๆอีกมากมายเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสนามบาสนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดสองสนาม และสถานที่ต่อไปก็คือสวนสุขภาพ เป็นสวนสาธารณะไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ เอาไว้ให้ทุกคนได้นั่งคลายเครียด และยังเป็นสถานที่วิ่งออกกำลังกายอีกที่หนึ่งค่ะ และนี่ก็คือสนามแบดมินตันในร่มนะคะ จะอยู่ข้างๆสนามเทนนิส และอยู่ตรงข้ามสระว่ายน้ำ เป็นสถานที่ไว้ให้นิสิตได้เล่นแบดมินตันกันภายในโดม และสถานที่สุดท้ายคือสนามเทนนิสที่อยู่ข้างๆกับสนามแบดมินตัน และสนามฟ้าของทางมหาลัยค่ะ ดิฉันหวังว่าการรีวิวของพวกเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกคนได้รู้จักสถานที่ออกกำลังกาย ภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคามกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ